สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการ ติดกาว iPad mini 4 นะครับในกรณีที่เราจะประกอบให้ลูกค้าคืน นะครับ ว่าเราจะติดกาวยังไงนะครับ iPad ตัวใหม่ๆนะครับก็จะเป็นหน้าจอยกชุดแบบที่เพื่อนๆเห็นนะครับ คือจอกับทัชสกรีนเนี่ย มันจะ รวมกันเลย นะครับไม่ได้แยกออกจากกัน นะครับวิธีการแกะก็โดยมากแล้วแกะผ่านหน้าจอในลักษณะแบบนี้ นะครับ ส่วนวิธีการติดนะครับ วิธีการติดนะครับเมื่อเราขันน็อตตรงนี้นะครับ อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับแพรมันสามารถเคลื่อนย้ายได้ดึงไปหน้าถอยหลังได้นะครับ หลายๆท่าน เปิดมาแบบนี้อย่างเดียวนะครับแล้วก็ติดเฉพาะตรงนี้ นะครับ แต่ที่จริงแล้วเราสามารถเลื่อนมาแบบนี้ได้นะครับนี่เลื่อนแล้วก็หยอดกาวลงไป อ่ะเรามาดูวิธีการติดกันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะมีตัวจุ๊บนี้นะครับนี่ตัวจุ๊บนี้ไว้จุ๊บ แบบนี้นะครับ ขออนุญาตแป๊บ ไว้จุ๊บแบบนี้นะครับ ไว้สำหรับดึงจอ นะครับไว้สำหรับดึงจอมาแบบนี้ นะครับ แล้วก็ใช้ไพ่นะครับเป็นตัวสอดเพื่อจะแกะหน้าจอออกมานะครับ มาดูวิธีการติดนะครับวิธีการติดก็ติดง่ายๆนะครับติดเหมือนกันเลย นะครับแต่ ของ iPad เนี่ย เขาจะมีขอบ นะครับขอบค่อนข้างจะลึกพอสมควรนะครับสามารถเอากาวตรงนี้หยอดได้นะครับเรามาเริ่มขั้นตอนการติด นะครับ นี่ครับ ติดลงไป นะครับ กาวตัวนี้นะครับที่เขาใช้ติดหน้าจอเนี่ย มันจะ มีลักษณะคือ เขาไม่แห้งเร็วนะครับ เมื่อเห็นไหมครับ ให้ดูนะครับชัดๆเมื่อกาวตรงนี้มันเยอะไป นะครับใช้มือครับปาดออกแบบนี้ครับปาดออกเลย นะครับ หลังจากนั้นก็ไล่ติดให้ครบนะครับ ไล่ติดให้ครบ ไล่ไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่ากาวมันจะ แห้งเร็วนะครับ กาวยาง พวกนี้นะครับมันแห้งช้ามาก หลังจากนั้นนะครับให้เราถอยหน้าจอออกมา นิดนึง นี่ครับถอยมาแบบนี้แล้ววางจอลงไปเลย นะครับ หลังจากนั้นนี่ครับ หลังจากนั้นเราก็ป้ายกาวครับ ป้ายกาวที่เหลือลงไป พยายามเอากาวให้ชิดติดขอบเยอะที่สุดนะครับเท่าที่จะเยอะได้นะครับ ชิดติดขอบไปเลย ประมาณนี้ นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาดูรายละเอียดนะครับถ้ากาวมันเลอะเราก็ป้ายออก นะครับ ขั้นตอนตรงนี้ถ้าให้ดีนะครับเปิดเครื่องไว้ตลอดนะ นี่เปิดเครื่องไว้ตลอดเราจะได้เห็นว่าจอมันมีการกระพริบหรือไม่ นะครับหลังจากนั้นนะครับให้ถอยจอถอยหลังมา ช้าๆนะครับใช้มือ ของเราเนี่ยประคองเพื่อให้มันแนบชิดติดกัน นะครับหลังจากนั้นก็ปล่อยมือ เอามือค้ำไว้ตรงนี้ก่อนนะครับในลักษณะนี้นะครับ ดูขอบด้านข้าง นะครับขอบตรงนี้อย่าให้มันมีการ ล้ำเหลื่อมล้ำมันเกิดขึ้นแล้วก็ปล่อยครับ ปล่อยนะครับแล้วก็กดแบบนี้เบาๆถ้าเราสังเกตก็จะมีกาวเล็ดออกมานะครับ ป้ายออกให้หมด นะครับ ถ้าเราไม่มียางนะครับให้เราใช้ที่หนีบผ้าแบบนี้นะครับ หนีบเข้าไป นะครับ นี่หนีบเข้าไปแบบนี้ หลายๆอันหนีบเข้าไป นะครับนี่ให้อยู่ในลักษณะนี้นะครับหนีบให้รอบนะครับหลังจากกาวแห้งมันก็จะสนิทนะครับชิดติดกันทั้งหมด นะครับ นี่นะครับหาได้ทั่วไปเลยนะครับนี่ครับไม่ว่าเราจะตรงนู้นตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนั้นนี่หนีบได้หมดเลย นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับเกล็ด เคล็ดลับดีๆสาระดีๆในการซ่อมโทรศัพท์มือถือ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ